สวัสดีครับผมตูนหลักพันนะครับ คลิปนี้นะครับก็มานำเสนอ รูปหล่อนะครับของหลวงพ่อพันวัดในเขานะครับ องค์นี้เป็นรุ่นสองนะครับเนื้อเงินนะครับผม วัดในเขาอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรนะครับ นี่เป็นรูปหล่ออุดกริ่งนะครับ นี่ด้านหน้านะครับ นี่ด้านหลังนะครับ ด้านล่างจะมีโค้ดแล้วก็ปิดแล้วก็อุดกริ่งนะครับผม นี่เดี๋ยวเรามาส่องรายละเอียดกันดูนะครับ นะครับใบหน้าของหลวงพ่อพันนะครับ มีใบหน้าที่ชัดเจนนะครับคิ้วนะครับผมเส้นหน้าผาก ตานะครับคมชัดลึกนะครับ มีเนื้อเงินนะครับดูนะครับจีวรมีความ คมชัดลึกสวยงามนะครับนี่จะตอกเป็น โค้ดในตัวนะครับโค้ดในของรูปต่อนะครับเป็นเลขสองไทยอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ นี่ ดูนะครับจีวรมีความพลิ้วไหวคมชัดนะครับ ฐานนะครับก็จะเขียนว่าหลวงพ่อพันนะครับผม นี่ในส่วนของด้านหน้านะครับ มาดูด้านข้างนะครับไอ้ด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังบนศีรษะของหลวงพ่อก็เป็นร่องนะครับใครทำคล้ายๆให้เป็นลักษณะเป็นเส้นผมนะครับ ดูนะครับมีเส้นคอด้วยนะครับ วอนคมชัดลึกนะครับมีความพลิ้วไหวสวยงามนะครับ นี่องค์นี้เป็นครามรุ้งนะครับออกคล้ายๆเนื้อเงินตรงนี้ออกคล้ายๆเป็นทองชมพูนะครับมีผิวเปลือกมังคุดนะครับ เนื้อเงินรุ่นนี้นะครับ บริเวณฐานนะครับก็จะเขียนว่าวัดในเขานะครับ อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพรนะครับผม นี่ หลังนะครับ ด้านหลังนะครับ คราวนี้ก็มาส่องจากด้านข้างดูนะครับ ด้านข้างของหลวงพ่อนะครับก็จะเห็นร่องรอยการประกบนะครับ นี่วิ่งลงมาข้างล่างเนี่ยนะครับ ฝั่งนึงนะครับ มีร่องรอยการประกอบบนศีรษะนะครับชัดเจนนะครับ นี่วิ่งลงเป็นเส้นตรงลงมาเลยนะครับ นี่มาดูด้านล่างนะครับผม นี่ด้านล่างก็เป็นฝาอุตโตนะนะครับ แล้วก็มีรอยแต่งตะไบนะครับเจาะรูปิดฝาโคโตนะนะครับ มีรอยตะไบเก็บความเรียบร้อยนะครับแล้วก็กริ่งนะครับผม นี่ ก็เป็นรูปหล่อเนื้อเงินที่มีราคายังไม่แพงนะครับ ราคาเล่นหาก็อยู่ที่ หลักพันต้นๆเท่านั้นเองนะครับน่าบูชาน่าสะสมมากนะครับ พระเครื่องของหลวงพ่อพันท่านก็มีประสบการณ์เกือบทุกรุ่นนะครับเกี่ยวกับเรื่องแคล้วคลาดนะครับ ของพันชาตรีนะครับ ครบทุกด้านนะครับ นี่ราคายังไม่แรงนะครับน่าบูชาน่าสะสมนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรจังหวัดระนองนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ จะพยายามนำเสนอให้เกือบทุกรุ่นนะครับ อย่าลืมนะครับช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ สามารถส่งรูปพระเครื่องมาให้ผมพิจารณาได้นะครับผมจะตอบกลับเฉพาะองค์ที่ผมสนใจนะครับ พบเจอคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ